เผยโฉม iQOO Pad โชว์ดีไซน์กรอบเหลี่ยม พร้อมกล้องหลังคู่ เตรียมเปิดตัว ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ มีข้อมูลว่า iQOO Pad อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่จะเปิดตัวพร้อมกับ iQOO Neo แปด Series ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ ได้เผยดีไซน์ทางการออกมาเรียบร้อยแล้วครับ โดยทาง iQOO ได้ปล่อยทีเซอร์แง้มให้เราเห็นถึงดีไซน์บางส่วน พร้อมยืนยันชิปเซ็ตที่จะใช้ออกมาด้วยครับ จากคลิปที่เผยมานี้เราจะเห็นว่า iQOO Pad มีดีไซน์ที่ดุดัน สมกับเป็นแท็บเล็ตสายเกมมิ่ง
ด้วย
กรอบเครื่องเหลี่ยม มีลำโพงสี่ตัวบนล่าง พร้อมกรอบตัวเครื่องตัดเหลี่ยมตามสมัยนิยมกล้องหลังก็โดดเด่นตามแบบฉบับของ
ส่วน
iQOO ด้วยกรอบเลนส์วงกลมขนาดใหญ่ ที่วางไว้มุมบนซ้าย มีกล้องหลังคู่พร้อมไฟแฟลช แอล อี ดีชิปประมวลผลจากในทีเซอร์ก็ยืนยันแล้วว่า
โดย
iQOO Pad จะมาพร้อมกับชิป Dimensity เก้าพัน Plus จาก MediaTek ส่วนสเปคหน้าจอของ iQOO Pad ตามข้อมูลก่อนหน้านี้ระบุว่ารุ่นนี้จะใช้หน้าจอแสดงผลขนาด สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียด สองจุดแปด เค มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ซึ่งก็น่าจะเป็นอีกรุ่นของทาง iQOO ที่จัดเต็มในกลุ่มเกมมิ่งในราคาที่ไม่แรงครับ ส่วนกำหนดการเปิดตัวของ iQOO Pad ในจีนนั้น จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ เวลา สิบเก้า นาฬิกา ตรงกับบ้านเราคือ สิบแปด นาฬิกาครับ ตอนนี้ช่อง ไอ ที Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง ไอ ที Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ